วันนี้มีคำถามจากผู้ชมค่ะเรื่องการเกษียณอายุอย่างไรให้มีความสุขมาฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
พูดแบบตรงๆก็คือการออมเงินโดยตั้งเป้าหมายจำนวนเงินที่จะใช้หลังเกษียณ โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ประมาณ 70% ของค่าใช้จ่ายในปัจจุบันค่ะ คูณด้วยจำนวนปีที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณ โดยประมาณว่าอัตราเงินเฟ้อจะพอๆกับอัตราดอกเบี้ย วิธีหนึ่งที่ช่วยให้มีวินัยในการวางแผนเกษียณอย่างมีความสุข ก็คือการทำประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะ มีหลากหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแบบที่สะสมเงิน 5 ปี หรือ 10 ปี เมื่ออายุ 60 ก็รับเงินบำนาญ 15% ของทุนประกันไปเรื่อยๆค่ะ เงินออมประกันบำนาญนี้ใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆค่ะ ประเด็นที่จะต้องคิดก็คือ เรามีเวลาออมนานเท่าไหร่ ถ้ามีเวลาสั้นจำนวนเงินออมก็ต้องมากกว่า ฉะนั้นเริ่มเตรียมเกษียณยิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งคุ้มค่านะคะ
มาเริ่มสร้างหลักประกันไปพร้อมๆกับการสร้างฐานะตั้งแต่วันนี้นะคะ